คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักทีผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ kinglegacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits kinglegacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย map นี้ไม่มีใคร พี วี พี กับเราเลยหรือไงวันนี้ไปดูที่คาเฟ่ดีกว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันใครวะเฮ้ยนายนายหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่าถ้าชนะเราให้โยรู้เลยนะ
ผมสู้ไม่ได้ครับ ผมไม่มีของขอของหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้านายไม่มีของนะนะเรามีร้านดีๆมาแนะนำนะนายจะได้เทพๆนี่เลย LAWA BUX นายสามารถเติม Robux ผ่าน วี ไอ พี Server เริ่มต้นด้วยที่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่นี้แต่ว่านายเนี่ยยังสามารถ gift item หรือว่ากดผลต่างๆได้เลย อย่างเช่น BloxFruits kinglegacy All Star Tower Defense และ Anime Fighter นั่นเอง
งั้นผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ
また帰れなかった二つがこだまる二つほど壊せる壊せない狂える狂えないあなたを怪我するよ。揺れてゆく世界にただ僕は透き通って見えなくてなんて僕の。
กลับมานะครับสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโลกแรกนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในตัวของเบคอนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยู่ในตัวของเดอะฮักนั่นเองนะ และทีนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้ใช้เป็นผลควันนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวเนี่ยฟาร์ม mastery ผลควันก่อนละกัน ผมก็มารับ quest นะครับ quest แรกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องฟาร์มที่เกาะนี้จนถึงเลเวลทั้งหมด หกสิบ นะครับ แล้วก็จะฟาร์มผลควันไปด้วยนะครับ ซึ่งผลควันเนี่ยมันไม่ได้ดีอะไรหรอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นสายโลเกียนะครับ ก็น่าจะแบกได้หลาย map เลยนะครับ โอเคป่ะ เริ่มฟาร์มกันเลย ผลควันนี่ก็ฟาร์มยากเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะว่า skill มันเนี่ยไม่ค่อยแรง แล้วผมเนี่ยไม่ได้อัพเป็นในเรื่องของผลนะ แต่อย่างน้อยก็ฟาร์มได้อะจากนั้นก็เหลือแค่มอนตัวสุดท้ายแล้วนะครับ quest แรกก็จะเสร็จละนะ แต่ตอนนี้ผมลองทดสอบดูนะครับ โดยการใช้ skill F บินผ่านมาดูนะครับว่าจะทำได้ไหม แต่ว่าก็ไม่สามารถทำ damage ได้นะครับ โอเคครับ รับ quest กันต่อเลย ผมก็รับ quest เดิมๆนะครับ จนกว่าเลเวลผมเนี่ยจะขึ้นเป็นที่ หกสิบ แล้วก็จะเปลี่ยนเกาะฟาร์มนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รวมมอนแล้วก็ตีฟาร์มอยู่แถวๆนี้แหละ จากนั้นผมก็เริ่มกลับมาใช้ดาบฟาร์มแล้วนะครับ เพราะว่าการที่ผมเนี่ยใช้ผล Smoker ในการฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเลยนะ แต่ก็จะเอาผลเข้ามาช่วยบ้างนะครับ บางกรณีนะ รู้สึกว่า damage ผลเนี่ยมันเบาเกินไปละ ขออัพ damage สักหน่อยละกันนะครับ โดยที่จะอัพไปทั้งหมด สิบ stat นะครับ โอเค เรามาเริ่มฟาร์มกันต่อดีกว่า ก็แรงขึ้นมานิดนึงนะ ก็พอที่จะสามารถฟาร์ม mastery ได้แหละ และตอนนี้ quest ที่สองก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมารับ quest ต่อไปกันเลย เดินผิดฝั่งอีกละ ฟาร์มที่เกาะนี้ที่ไรเดินรับ quest ผิดฝั่งตลอดเลย จากนั้นผมก็ได้ทดสอบรับ quest บาร์กี้ไปนะครับ เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยฝีมือในระดับเทพเจ้าแล้วนะ ก็เลยรับ quest บาร์กี้ไปนะครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าดาบเนี่ยก็ไม่สามารถตีเข้าเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือก็เหลือแต่หมัดกับผลนะครับ ซึ่งไอ้หมัดกับผลเนี่ยก็แทบไม่มี damage อะไรเลยนะครับ ก็ไม่สามารถสู้มันได้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อรู้ว่าตัวเองเริ่มสู้ไม่ได้เนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจไม่ตีมันต่อแล้วกันนะครับ จะเดินกลับไปฟาร์มคืนละนะ เพราะว่าฝีมือเราเนี่ยมันต่างกันเกินไป ผมเลยไม่สามารถสู้ได้จบเลยนะครับว่าจะโชว์โหดสักหน่อยโอเคครับกลับมาเริ่ม quest ล่าลูกกระจอกต่อนะครับอย่างแรกเลยผมเนี่ยก็จะตีมอนไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ skill ผลเนี่ยในการทำ damage เพื่อที่จะฟาร์ม mastery นะแต่ว่ามันก็ฟาร์มช้าเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทั้งๆที่ลากมันเข้ามาในวงควันแล้วแต่มันก็ยังไม่ตายนะครับไอ้มอนพวกนี้มันอึดจริงๆมันน่าจะไม่อึดหรอกนะครับแต่ว่า skill ผลเนี่ยมันไม่แรงนะโอเคเราเนี่ยก็ตีรวมกันเลยละกันนะครับจะได้ฟาร์มทีเดียวเลยนะครับจะได้ง่ายๆนะโอเคครับเมื่อมันมารวมกันแล้วนะผมก็จะใช้ดาบเนี่ยตีไปก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับจนกว่าเลือดมันเนี่ยจะเหลือน้อยมากๆแล้วเราคอยใช้ผลในการปิดฉากมันนะครับแต่ว่าก็เผลอตีไปจนมันตายนะครับผมก็เลยตัดสินใจใช้ผลเอาเลยละกันนะครับเพราะว่าถ้าใช้ดาบมากกว่านี้มันก็คงจะตายแน่ๆเลยและที่ผมไม่เปิดฮาคิก็คือถ้าเปิดฮาคิเนี่ย damage ดาบเนี่ยมันก็จะแรงเพิ่มขึ้นนะครับจนทำให้ผมเนี่ยเผลอตีมันตายไปนะครับผมก็เลยปิดฮาคิดีกว่านะผมจะเอาแค่ skill X เท่านั้นนะครับเพราะว่า skill C เนี่ยมันใช้ทั้งหมด ห้าสิบ mastery สำหรับคนที่มีเลเวลเยอะๆหน่อย ห้าสิบ mastery ก็อาจจะน้อยนะครับแต่ว่าสำหรับผมที่มันฟาร์มยากแบบนี้นะครับ ห้าสิบ mastery คืออะไรที่ยากมากๆนะผมก็จะฟาร์มอย่างนี้แหละนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าเลเวลเนี่ยจะครบ หกสิบ แล้วก็จะได้ skill X ของผลควันนะโอเคก็จะรวมมอนแล้วก็ตีไปอย่างนี้แหละเอาละครับแล้วตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่มาเดียวแล้วนะครับผมก็จะได้ skill X แล้วนะครับก็ขอตัวฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะและตอนนี้นะครับเลเวลผมเนี่ยก็ขึ้นมาที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะครับเหมือนคูณสองจะไม่ได้ช่วยอะไรเรามากเท่าไหร่นะครับสำหรับการฟาร์มที่เดิมนะและ mastery เนี่ยก็ไม่ขึ้นเลยนะครับผมเนี่ยก็ต้องฟาร์มตรงนี้อีกนานนะครับกว่า mastery เนี่ยจะถึง ยี่สิบ นะเพราะว่ามันขึ้นช้ามากๆเลยจากนั้นผมก็ฟาร์มมานะครับจนขีด mastery เนี่ยเลยแค่นิดเดียวนะครับก็คือฆ่ามอนตัวเดียวมาเนี่ยก็จะขึ้นมาที่ ยี่สิบ แล้วนะแต่ตอนใส่ skill ลงมาเนี่ยผมก็คิดว่ามอนเนี่ยจะตายเลยนะครับแต่กลับกันคือมันไม่ตายนะครับโอเคตีอีกรอบหนึ่งและตอนนี้นะครับก็ได้ skill X มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ skill X เนี่ยก็เป็นการต่อยควันออกไปนั่นเองนะครับเอาล่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้ skill ที่เราต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยก็เหลือแต่การฟาร์มเลเวลให้ถึงเลเวลหกสิบแล้วก็จะได้ออกจากเกาะนี้สักทีนะและเมื่อผมฆ่ามอนตัวนี้เสร็จเนี่ยเลเวลผมเนี่ยก็จะขึ้น หกสิบ แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมไปเลยเพราะว่าผมเนี่ยก็เบื่อเกาะนี้เต็มที่แล้วด้วยและในที่สุดนะครับเลเวลผมก็หกสิบละได้เวลาเปลี่ยนเกาะแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็ต้องไปฟาร์มที่เกาะทะเลทรายนะจากนั้นเดอะฮักเนี่ยก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยไม่ได้ออกเดินทางมานานเพราะว่าต้องมาหลงอยู่แต่เกาะบากี้นะครับโอเคไปกันเลยและในที่สุดก็เดินทางมาถึงเกาะอาราบัตตาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าเกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับผมเนี่ยก็จะบินแล้วก็เก็บกล่องนะแล้วก็จะหาที่ save นะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องฟาร์มที่เกาะนี้อีกนานเลยเหมือนกันนะผมเนี่ยก็ได้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเลยนะครับในการเดินหาจุด save เนี่ยเพราะว่าผมนึกว่าจุด save มันอยู่ใกล้ๆนะครับแต่จุด save เนี่ยมันดันมาอยู่ตรงที่ซื้อเรือเลยนะครับก็เกือบหาไม่เจอนะเมื่อ save เสร็จแล้วนะครับเราก็มารับ quest แล้วก็ฟาร์มกันต่อเลยก็รับเป็น Desert Bandit นะครับโอเคก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับจุดฟาร์มเนี่ยผมก็จะใช้การรวมมอนแล้วก็ฟาร์มทีเดียวนะครับเหมือนเคยนะเพราะว่ามันเป็นวิธีการฟาร์มที่ฟาร์มง่ายที่สุดแล้วแล้วก็ไวที่สุดนะครับเมื่อรวมมอนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มฟาร์มกันเลยแล้วกันนะครับตีเข้าไปโอเคนะครับตอนนี้มันก็จะตายกันละนะก็ฟาร์มไว มากๆเลยนะครับสำหรับเกาะเนี่ยผมเนี่ยก็จะเก็บตังค์จากเกาะนี้เลยนะครับโดยการรับ quest แล้วก็ฟาร์มให้เงินผมเนี่ยครบ หกหมื่น แล้วก็จะไปซื้อดาบสามดาบนะครับมันจะเป็นสามดาบโลกแรกนะครับซึ่งมันจะขายอยู่ที่เกาะน้ำแข็งนะและในที่สุดนะครับ quest แรกของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นประสิทธิภาพของคูณสองแบบเต็มที่เลยเพราะเป็นเกาะเก่าเนี่ยเลเวลค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับมันก็เลยไม่แสดงประสิทธิภาพของคูณสองให้เราเห็นนะครับพอเรามาฟาร์มอยู่ที่เกาะเนี่ยคูณสองก็ทำงานได้เต็มที่เลยจากนั้นผมก็ได้เริ่มตีมอนต่อไปโดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่า quest เนี่ยมันเสร็จแล้วนะผมก็ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับอุตส่าห์เดินตีมอนอย่างดีแต่สุดท้ายก็คือเพิ่งมารู้ตัวทีหลังนะครับว่าลืมรับ quest เล่นเดินตีสมอนหมดเกาะเลยเพิ่งรู้ตัวจากนั้นผมก็กลับไปรับ quest นะครับเพราะว่ารู้ตัวแล้วนะก็เลยกลับมาฟาร์มต่อโดยการรวมมอนแล้วก็ฟาร์มทีเดียวอีกเช่นเคยนั่นแหละนะครับโอเคตีเข้าไปเลยซึ่งเราเนี่ยก็ต้องฟาร์มอยู่ที่เกาะเนี่ยจนถึงเลเวลเก้าสิบเลยนะครับถึงจะเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะหิมะได้นะแต่ผมเนี่ยก็จะฟาร์มเงินนะครับให้ครบ หกหมื่น ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไปซื้อสามดาวที่เกาะหิมะก่อนเลยและตอนนี้เงินผมเนี่ยก็ครบ หกหมื่น ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอผมอัพ stat เสร็จแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็จะเดินทางไปที่เกาะหิมะเลยเพื่อที่ไปซื้อสามดาบนะจากนั้นบักฮัมหรือฮักเนี่ยก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาซื้อสามดาบที่เกาะหิมะนั่นเองตอนนี้ก็มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาได้เดินขึ้นเกาะไปซึ่งสามดาบเนี่ยก็จะขายอยู่ข้างบนเลยนะครับก็จะมีจุดขายอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นตัวสีเขียวๆอยู่ตรงนี้เลยซึ่งมันก็ไม่ได้ขายแค่สามดาบนะครับแต่ว่ามันเนี่ยจะขายท่อแป๊บด้วยแล้วก็จะขายสามดาบด้วยครับซึ่งท่อแป๊บเนี่ยก็จะเป็นของซาโบนั่นเองนะครับราคาของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะซื้อเป็น triple คาตานะนะครับซึ่ง mastery เนี่ยก็ใช้ทั้งหมดหกสิบนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะเหลือเกินเมื่อกลับมาที่เกาะเนี่ยผมก็ได้เริ่มรับ quest แล้วก็ลองความแรงของ triple คาตานะเลยนะครับซึ่ง damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะแต่ว่ามันเนี่ยก็ตีช้าหน่อยนะผมไม่รู้นะว่าระหว่างดาบคู่กับ triple คาตานะน่ะมันเร็วกว่ากันนะครับแต่ว่าผมรู้สึกได้เลยว่า triple คาตานะเนี่ยมันจะตีช้ากว่านะครับแต่ว่า damage เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวจากนั้นผมก็ได้ใช้วิธีการรวมมอนแล้วก็ฟาร์มทีเดียวอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าจะได้ฟาร์มง่ายๆนั่นเองนะสำหรับเกาะเนี่ยและมอนเนี่ยมันก็เกิดอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับก็เป็นการรวมมอนที่ง่ายมากเลยและในตอนนี้ quest เนี่ยก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเลเวลผมเนี่ยมันก็อยู่ที่เจ็ดสิบหกนะตอนนี้ผมสามารถไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งได้แต่ว่าผมเนี่ยไม่ไปเพราะว่าจุดรับ quest เนี่ยมันไกลนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ไปนะและตอนนี้ดูเหมือนคูณสองของเราจะหมดผมก็เลยรีบกดเติมคูณสองเข้าไปเพราะว่ากลัวมันจะไม่ทันการนั่นเองและเมื่อเราเติมคูณสองเสร็จเนี่ยผมเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปตีมอนเพื่อจะมารวมกันตรงกลางแล้วก็ฟาร์มทีเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเป็นเวลาที่ยาวนานมากครับและตอนนี้เลเวลผมเนี่ยก็อยู่ที่เก้าสิบไปที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่าก่อนเนี่ยมันมีที่ซื้อหมวกของตาเหี่ยวนะซึ่งผมเนี่ยก็เดินหาอยู่สักครู่นึงก็เจอมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในรูนี้เลยก็ให้เราเนี่ยเดินเข้ามานะครับให้เราลงไปในรูนี้เลยแล้วก็เดินเข้าไปลึกๆนะครับตามทางไปเลยนะครับจนถึงสุดทางเลยนะแล้วให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไปแล้วก็จะเจอกับที่ซื้อหมวกของตาเหี่ยวแต่ว่าผมที่ก็ดันซื้อไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันบอกว่าคุณยังไม่พร้อมที่รักงงเหมือนกันนะครับตอนนี้ซึ่งใครที่มีข้อมูลนะครับว่าเราเนี่ยต้องซื้อยังไงนะครับก็สามารถบอกผมได้เพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นโลกหนึ่งมานานมากแล้วเหมือนกันจากนั้นผมก็ได้ตัดสินใจออกจากเกาะนี้ไปเพื่อที่จะไปตามหาเกาะหิมะแล้วก็ไปฟาร์มต่อให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับและตอนนี้เราก็มาถึงเกาะหิมะกันไปที่เรียบร้อยแล้วผมเนี่ยก็จะจอดเรือแล้วก็ขึ้นไปฟาร์มมันให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบกันเลยเมื่อขึ้นเกาะกันแล้วเราก็ต้องมา save กันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องปักหลักอยู่ที่เกาะนี้อีกนานเลยทีเดียวเมื่อ save กันแล้วก็มารับ quest กันต่อเลยนะครับ quest แรกเนี่ยก็เป็น Snow Bandit แล้วก็มันเริ่มตีกันเลยซึ่งการตีเนี่ยก็จะใช้วิธีเดิมเลยนะครับก็คือการตีแล้วก็ลากมอนเนี่ยมารวมกันตรงกลางเพื่อที่จะฆ่าพวกมันทีเดียวเลยนะครับจะได้ไวๆต่อการฟาร์มนะโอเคเมื่อมากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ได้เวลาจีหอยล้อเล่นก็ได้เวลาตีกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ซอยเข้าไป ยับยับเลย แต่ว่า damage ของผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังมี skill ที่พอจะทำ damage ให้พวกมันได้ ตอนนี้ก็สามารถเคลียร์พวกมันได้อย่างรวดเร็ว ตอนแรกผมก็กะว่าจะฟาร์มเสร็จปุ๊บจะไปรับ quest ตีเยติ แต่ปรากฏว่าเยติเนี่ยมันไม่เกิด ผมก็งงเหมือนกัน เพราะว่าผมเนี่ยก็ใช้เวลาฟาร์มอยู่ในเซิร์ฟนี้นานมากๆเลย ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วด้วย แต่ว่าเยติเนี่ยก็ยังไม่เกิด แต่ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อมันยังไม่เกิดเราก็ไม่ตีมันละกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่ฟาร์มตัวเดิมนะครับ จนให้เลเวลผมเนี่ยครบอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเกาะกันนั่นเอง โอเค เราเนี่ยก็ใช้วิธีฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการรวมมอนไว้ตรงกลาง แล้วก็ตีมันให้ตายภายในชุดเดียว และนี่ก็เป็นมอนชุดที่สองนะครับ เราเนี่ยต้องฟาร์มทั้งหมด แปด ตัว ตอนนี้เราก็ได้มา สี่ ตัวแล้ว แล้วเมื่อเราเคลียร์มอนชุดนี้เสร็จ มันก็จะครบ แปด ตัวพอดีนะครับ และ quest เราเนี่ยก็จะเสร็จพอดีเลย เอาละเรามาทำให้มันจบๆไปเลยดีกว่า และในตอนนี้เลเวลผมเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วนะ โอเคครับ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งแหละ จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ก็คงไม่นานมากนักนะครับ และในตอนนี้นะครับเลเวลของผมเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมเนี่ยก็ลองเปลี่ยนมารับ quest snowman ดูเพราะคิดว่ามันอาจจะ drop เลเวลผมเยอะกว่าตัวข้างล่าง แล้วก็จะฟาร์มง่ายกว่าเดิม ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้น แต่พอผมรวมพวกมันมาเข้าด้วยกัน แล้วก็ตีมันตายไปในครั้งเดียว และพวกมันเนี่ยก็ใช้เวลานานมากจนกว่าจะเกิดขึ้นมาแต่ละตัว ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดที่รับ quest พวกมันทันที หลังจากที่ผมเนี่ยได้ปลงแล้ว ผมเนี่ยก็ได้กลับมารับ quest Snow Bandit ต่อ เพื่อที่จะมาฟาร์มให้ถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ใช้วิธีการฟาร์มที่เหมือนเดิม นั่นก็คือการรวมมอนมาไว้ที่เดียวกัน แล้วก็จัดการมันในครั้งเดียว และตัวนี้ mastery ดาบของผมเนี่ยมันก็อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าแล้วนะครับ อีกไม่นานเราก็จะได้ skill สองกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาฟาร์มกันนานเหลือเกินสำหรับ mastery เนี่ย และในตอนนี้นะครับเงินของผมเนี่ยก็มีอยู่ที่ หนึ่งแสนเบลีผมก็เลยจะกลับเข้าไปในถ้ำเพื่อที่จะไปซื้อ soul นั่นเองนะครับ บางที่เราอาจจะต้องใช้ soul ในการเข้าไป ถ้าเราไม่มี soul เนี่ยมันอาจจะลำบากหน่อย วิธีซื้อ soul ก็ให้เรามาที่เลลี่แล้วก็มากดซื้อได้เลย fast step นั่นเองนะครับ ก็ใช้ไปที่ หนึ่งแสนเบลีก็เยอะพอสมควร และตอนนี้ผมก็ขาดอยู่แค่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ซื้อ นั่นก็คือฮาคิสังเกตการ ซึ่งมันก็ต้องขึ้นไปซื้ออยู่ที่เกาะท้องฟ้า แต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องฆ่าแชงก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ฆ่าแชงเนี่ยมันก็จะไม่อนุญาตให้เราซื้อ และมันก็จะบอกเราด้วยว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งไม่เพียงพอนั่นเอง แต่ก็ใช่ว่าเราเนี่ยจะเดินเข้าไปตีแชงได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยต้องเปิดประตูแชงก่อน ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องมีเลเวลอย่างน้อย สองร้อย นะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถรับ quest ในการเปิดประตูได้ และเมื่อ quest นี้จบลงเลเวลผมเนี่ยขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเกาะกันแล้ว ซึ่งเกาะต่อไปที่เราต้องไปฟาร์มเนี่ยก็คือเกาะมารินฟอร์ดหรือว่าเกาะทหารเรือใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งบนเกาะนั้นน่ะมันก็จะมีบอสหนวดขาวเกิดด้วยนะครับ แต่ว่าทุกๆ ห้า ชั่วโมงหรือเปล่า ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ และบอสหนวดขาวเนี่ยมันก็เอาไว้ทำบีเซนโต วี สอง ซึ่งบีเซนโต วี สอง เนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปซื้อบนเกาะลอยฟ้าอีกเช่นเคย แต่ว่าตอนนี้น่ะเราก็ทำได้แค่ฟาร์มไปก่อนละกันในเวลาออกเดินทางอีกครั้งแล้ว มุ่งหน้าสู่เกาะมารินฟอร์ด let's go และระหว่างการเดินทางของบักฮักเนี่ยเราก็ได้ผ่านมาเจอเกาะป่า ซึ่งก็เป็นเกาะที่ทำให้ผมเนี่ยได้รับประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน ซึ่งผมก็กลับมาในวันนี้ไม่ใช่อะไร ผมเนี่ยจะมาสุ่มผลนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมาตบบอสลิงเล่นๆนะ และเมื่อเรือจอดแล้วสิ่งที่ผมจะทำก็คือการเก็บกล่อง แล้วก็ไปตบลูกกระจอกมาเล่นสักตัวหนึ่งละกัน ก่อนที่จะขึ้นไปสุ่มผลนั่นเองนะครับ เพราะว่าความแค้นส่วนตัวที่สั่งสมมานาน และผมเนี่ยก็ลืมบอกไปนะครับว่าตอนเนี้ยสามดาวของผมเนี่ยก็ได้ skill สองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ผมก็กำลังสุ่มผล และผลที่ผมได้ออกมาเนี่ยก็คือผลทราย ซึ่งก็เป็นผลที่ผมต้องการมากในตอนแรก แต่ตอนนี้ก็ยังต้องการอยู่แหละ ก็กินเข้าไปนะครับ mastery เนี่ยก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องฟาร์มอีกนานเหมือนเดิม เมื่อกินเข้าไปแล้วก็มาลองพลังกับลูกกระจอกมาเลยละกันนะครับ ดีดขึ้นไปบนฟ้าเลย แต่ว่ามันก็ไม่แรงหรอกนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อัพผลนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาปิดฉากมาเลยละกัน โดยการที่ผมเนี่ยใส่ skill ครั้งสุดท้ายเข้าไป ให้มันตายคาตีนไปเลยโอเคตอนนี้มันก็ตายแล้วนะครับแต่ว่ามันเนี่ยไม่สะใจผมก็เลยทำการ restart ตัวเองเพื่อที่จะเอามาอัพผลแล้วก็ไป fight กับลูกพี่ของมันนะครับและเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยผมก็รีบมา fight กับลูกพี่มันทันทีซึ่งลูกพี่ของมันเนี่ยก็กำลังหากล้วยกินพอดีเลยนะครับก็มีกล้วยอยู่ตรงนั้นด้วยนะลูกหนึ่งอ่ะกล้วยยักษ์ซะด้วยและตอนนี้ลูกพี่ของมันก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งขณะที่ผมเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดนั้นผมก็ได้เจอกับเรือกล้วยเรือหนึ่งก็ได้ได้ขโมยมานะครับซึ่งก็เป็นเรือกล้วยของผมเองนั่นแหละและการผจญภัยสู่ท้องทะเลก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละ go to Marineford หวังว่าครั้งนี้จะไม่แวะที่อื่นแล้วนะเพราะว่าเราเนี่ยก็แวะมาหลายที่เหลือเกินไม่ถึงสักทีนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำบักหำฮักเนี่ยก็ได้แวะเกาะบาร์กี้อีกแล้วซึ่งสงสัยมันจะเป็นความแค้นส่วนตัวของมันละนะที่มันเนี่ยโดนปู้ยี่ปู้ยำมาตั้งนานมันก็คงจะกลับมาล้างแค้นให้ตัวเองมันนั่นแหละนะครับโอเคและตอนนี้นะครับมันก็กำลังจะใส่ skill ที่เพิ่งได้รับมานั่นก็คือ skill ของผลทรายใส่เข้าไปบาร์กี้นี่ก็ลอยขึ้นฟ้าไปเลยทีเดียวสุดยอดไปเลยนะครับบักหำฮักเนี่ยชมตัวเองก็เป็นแฮะ <laughs> เล่นเองชงเองนะครับสุดยอดไปเลยและตอนนี้บักกี้ก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้วกระจอกจริงๆและในครั้งนี้แหละนะครับก็หวังว่าบักฮัมฮักเนี่ยมันจะไม่แวะที่อื่นอีกนะโอเคไปกันเลยนะครับ Go to Marineford รอบที่สามก็ยังไม่ถึงนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำอีกแล้วนะครับตอนนี้มันก็ได้แวะอีกแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยบักฮัมฮักนี่จะแวะบ่อยเกินไปแล้วนะแต่ว่าครั้งเนี้ยมันแวะที่เกาะลึกลับนั่นเองนะครับไม่รู้แวะทำไมเหมือนกันสงสัยอยากประลองฝีมือกับบอสลึกลับนั่นเองกูเขินว่าเล่นเองชงเองสุดยอดไปเลยการพากย์ในครั้งนี้เล่นเองแล้วก็ชงมุกเองสุดยอดนะโอเคและตอนนี้บักฮัมฮักเนี่ย แป๊บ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 จูนก่อนจูนก่อนและตอนนี้นะครับบักฮัมฮักเนี่ยมันก็ได้ใส่ skill ใส่บอสนะครับบอสเนี่ยก็ใกล้จะตายแล้วหรือเปล่าหรือยังไม่ตายยังไม่ตายนะครับแล้วกูดูอะไรวะเนี่ยและตอนนี้นะครับบักฮัมฮักเนี่ยก็ได้ใส่ skill เข้าไปแบบเต็มที่เลยบอสเนี่ยแทบไม่ได้ทำ damage เลยนะครับคือเป็นการโจมตีที่สุดยอดมากและตอนนี้นะครับชีวิตของบอสตัวเดียวก็ได้แขวนอยู่บนการรี cooldown จากนั้นบักฮัมฮักเนี่ยก็ได้ใส่ skill เข้าไปจนมันเนี่ยได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปเนี่ยก็ขโมยเรือกล้วยแล้วก็เดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดกันเลย Let's go รอบที่สี่ครั้งนี้ก็คงจะถึงจริงๆนะครับหวังว่านะเราก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้เวลานานมากจนกว่าจะมาถึงเกาะเนี่ยถ้าบักฮัมฮักเนี่ยมันไม่แวะมันก็คงจะถึงตั้งนานแล้วเมื่อขึ้นเกาะมาเขาก็ได้เก็บกล่องนะครับหลังจากนั้นก็มา set spawn กันเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องฟาร์มที่เกาะนี้อีกนานเลยทีเดียวไหนๆก็มาที่เกาะมารินฟอร์ดแล้วนะครับก็ขอไป fight กับบอสเลยละกันหวังว่ามันจะเกิดแล้วกันนะครับโอเคมันเกิดพอดีในเวลาโชว์ฝีมือที่สั่งสมมานานแล้วทำไมบอสตัวนี้มันใช้สามดาบเหมือนกับเราเลยหรือว่าเล่มเดียวกันกันแน่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเล่มเดียวกันก็ได้ตอนแรกผมก็สงสัยเลยนะว่ามันใช่เล่มเดียวกันไหมแต่พอมันใส่ skill เท่านั้นแหละผมก็ถึงก็รู้เลยนะครับว่ามันคือเล่มเดียวกันบังอาจมาใช้ดาบเล่มเดียวกันกับเราปล่อยไว้ไม่ได้แล้วฆ่าทิ้งแม่มเลยละกันและตัวนี้บอสเนี่ยก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสมน้ำหน้ามันบังอาจมาใช้ดาบเล่มเดียวกันกับเรามันก็ต้องเจอจุดจบแบบนั้นแหละและตอนนี้นะครับดูนี่สิและตอนนี้บักขามฮักเนี่ยก็มีค่าหัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยและวันนี้บักขามฮักเนี่ยก็ได้เหนื่อยมามากแล้วเพราะว่ามันเนี่ยได้ไปตะลุยหลายเกาะเหลือเกินจนทำให้คลิปนี้ก็ต้องขอหยุดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย